ท่านใดที่กำลังล่อผึ้งก็ อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะครับ ผึ้งอ่า ผึ้งยังเข้าอยู่เสมอนะครับยังแยกรังอยู่ครับขอแค่ท่าน สวัสดีครับพบกับผมวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับวันนี้ได้กลับมาบ้านนะครับก็เลย มาแวะเยี่ยมเยือนรังผึ้งนะครับที่เพิ่งจะ ล้างไปวันก่อนนะครับ ทำความสะอาดไปวันก่อนนะครับทั้งหมดก็ ห้ารังหกรังนะครับเพราะว่ามดขึ้นครับวันนี้กลับมาก็รู้สึกว่าเห็นแวบๆก็เมื่อกี้ มีตัวบินออกนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าจะมี แต่ดูแล้วฝน ฝนตกน่าจะไม่เยอะครับผม แต่เห็นเมื่อกี้มีตัวบินออกอยู่นะฮะ ไม่แน่ใจว่า จะรังใหญ่แค่ไหนนะครับแต่ดูแล้วน่าจะไม่เยอะครับผม มีตัวบินออกอยู่เมื่อกี้นะครับ มีตัวครับมีตัวครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนครับผมตัวไม่เยอะครับผม เห็นมันยังไม่บินออกนะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนตกด้วยครับ เพิ่งจะไม่ค่อยออกหากินนะครับฝนตกครับผม แต่มีตัวอยู่ครับอยู่ด้านในครับผม เปิดดูแล้วเมื่อกี้ รังไม่ใหญ่ครับ ประชากรไม่เยอะแต่ยังไงก็เข้าครับช่วงนี้ ยังไงผึ้งก็ยังแยกรังอยู่ครับ นั่นไงครับมาแล้วครับ รังไม่โตครับผมประชากรน้อย ท่านใดที่กำลังล่อผึ้งก็ อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะครับ ผึ้งอ่า ผึ้งยังเข้าอยู่เสมอนะครับยังแยกรังอยู่ครับขอแค่ท่านทำความสะอาดรังที่ ท่านไปวางไว้นะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ มาถึงเวลานะครับอากาศดีๆผึ้งก็จะย้ายรังครับผม ผึ้งจะมาสำรวจเองนะครับไม่ต้องใจร้อนครับ แต่รังนี้ดูท่าแล้วประชากรน่าจะไม่เยอะครับผม เพราะเท่าที่นั่งดูสังเกตดูครับบินเข้า ออกแค่ตัวสองตัวนะครับแล้วก็ ที่ผมเปิดดูด้านบนเมื่อกี้ก็ประชากรไม่เยอะครับ โอเคครับสำหรับท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านนะบ้านๆนะครับแล้วก็การเลี้ยงผึ้งนะครับ สำหรับการเลี้ยงผึ้งนะครับใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับผมไม่ได้เก่งครับแต่ว่า ก็ยินดีให้ ความรู้นะครับเกี่ยวกับคนที่ริเริ่มจะเลี้ยงผึ้งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่ กำลังท้อนะครับ วางรังผึ้งแล้วผึ้งยังไม่เข้าหลายเดือนแล้วครับอย่าเพิ่งสิ้นหวังครับผม โอเคครับฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม